เรามาอยู่ในเกม Tom and Jerry Chase
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เราต้องส่งหนูไปก่อนตั้งแต่แรก
Come chase me if you dare.
The cat is on site.
ลุงคาร์บอยมันสามารถร้องเพลงแรงให้แมว ตกลงข้างล่างได้
Come chase me if you dare.
แล้วร้องเพลงเบาแล้วเพิ่มพลังตัวเองได้ แค่นั้นมันความสามารถ
เฮ้ย
ก็เป็นแค่นี้เอง
โดนแมวจัดการไปแล้ว
แต่ป๊าป๊าไม่ได้เอาเค้กเลยอันเอาเค้กที่หนึ่งอัน
ใช่ไม่ทันดู
ตกลงมาตกลงมาตกลง มาอุ้ย ลงมาเกินไป อันได้เค้กสองอันแล้ว
แมวมันอยู่ชั้น ตรงทางเดินอ่ะ
อ๋อแต่มันได้เค้กสองอันนะครับ
ชั้นสามอ่ะ
อันได้เค้กสองอันอ่ะ อันงงมากเลย
Move out and grab the cheese.
ถ้าเราได้เค้กสองอันจะแข็งแรงขึ้น เราต้องไปเอากุญแจ ขึ้นมา ปึ้งปึ้ง หยิบมา ไม่ได้ อันจะมีกุญแจเหรอ แมวมันอยู่ไหนอะ แมวมันนั่งอยู่กับอะไรหรือ เข้าไปเกาะซูนก่อน เกาะซูนมันสามารถ จัดการแมวได้แต่ ถ้ามัน กิน ฟันได้รุนแรง จ้ะ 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 จ้ะ
A wedge of cheese has been pushed through.
ป๊าป๊าครับอาวันจัดการแมวแล้ว ป๊าป๊าครับ
เอ็นอ๋อใส่ชุดเกราะอะไรใส่ชุดเกราะ
แมว มัน ต้องสามารถตัวเกาะเราได้ เพราะว่าสองคนก็ ดีอุ้ย
เฮ้ยแมวมาแมวมาเฮ้ยเฮ้ยหลบ
แมวมาเหรอเดี๋ยวไปช่วย
แมวอยู่ข้างบน
เดี๋ยวมาช่วยนะ เดี๋ยวใส่ชุดเกราะมาช่วยแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วบันไดแล้ว
เตรียม ลงมาบนบันไดเหรออยู่ไหน
ใช่นั่นแหละอยู่ข้างบนน่ะ
อยู่ข้างบนเหรออยู่ไหน ข้างบนตรงนี้เหรอ
ใช่อยู่แถวนั้นน่ะ
อ๋อได้ยินเสียง แบบย่า
A wedge of cheese has been pushed through.
จะมาอะไรกับ ชุดเกราะ
A wedge of cheese has been pushed through.
ฉัน ย่า อย่าทำร้ายหนู เฮ้ย ไปตามมันไปมันลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยมันกลัวชุดเกราะนี่เลย จ่อ
อ้าวลงมาตรงนี้มันมีอะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
แมว แมวมันลงมาข้างล่างแล้วแต่มันใกล้จะตายแล้วเนี่ยแมว จ่อ
มีลานหน้าบ้านเลยนะ โอ้โห
แต่จัดการแมวจนแมวล้มละแต่แมวมันจะขึ้นไปจัดการป๊า
เฮ้ยใช่ด้วย <laughs> มันขึ้นมาจริง
มันขึ้นไม่จริงๆแต่
ๆไหน
A wedge of cheese has been pushed through. There's a crack in the wall.
แต่ จะหาชีสก่อนอ๋อ พังรู
In the wall
แค่กินวัวเหรอไป ตกลงมาแล้ว ย่า ย่า โอ้ยตัวแบบ ใครก็ได้ใส่เกาะสวินเลย ร้องเพลงให้แมวมันหัว
นี่ไง
อุ้ย
นี่ไง
มันกวางมา
เจ้าแมวโดดไปไหน นี่ไง ฟัน
อุ้ย มาอีกแล้ว
นี่แน่แมว
มันยังไม่โดน
ไอ้เจ้าแมวนี่แน่ เจ้าแมวเจ้าแมวลุกขึ้นมา เจ้าแมวลุกขึ้นมา นี่แน่ นี่แน่
กินยาก่อน
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
ฟังเพลงด้วย
นี่แน่
ฟังเพลงด้วยฟังเพลง
นี่แน่เอาทำ
โอ้ เย้ชนะอีกรอบหนึ่งแล้ว
นั่งรถไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยแมวมันได้คะแนนน้อยมากอะ620
ยังไม่ได้เป็น MVP เลยได้เป็น MVP อย่างเดียว
อ่ะต่อไปเกมต่อไป ฉากเดิมเหรอจะได้ฉากเดิมเหรอ
ถ้าเราได้ฉากนั้นก็ได้เล่นฉากเดิมตลอด ทุกวันเลย ทำไมเราได้เล่นฉากเดิมตลอด
งงกับแผนที่ไม่เคยเล่นฉากเนี้ย
ฉากที่มันเป็นอัศวินมันจะมีกุญแจเอาไว้
อืม
ไขประตูแล้วจะมีชุดเกราะอัศวินอยู่ข้างใน
เพราะ อ๋อพอใส่ชุดเกราะแล้วรู้สึก เก่งขึ้นมาเลย <laughs> ฟันแมวได้แมวนี่วิ่งหนี <laughs> มันคงงงอ่ะเอ๊ะทำไมมันมีชุดเกราะอัศวินมาฟันแมว
อะไรชอบหมดอัศวิน
อืม
มาอีกรอบหนึ่งครับ เอา
คู่คู่
อุ้ย
เป็น
เฮ้ย
หนูตัวไหนดีครับ
ไอ้เป็นหนูตัวเดิมเหมือนกัน
อืมเอา อันนี้ดีกว่าโจรสลัด
โจรสลัดอ่ะมันก็เป็นโจรสลัดเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเอาก็ได้มา เหมือนกันก็ได้โจรสลัด
แต่ไอ้เป็นหนูเบบีแทนละ
เฮ้ย
ไอ้เป็นหนูเบบี โยนระเบิดใส่แมวได้
Earth and Otty แมวเป็น Earth and Otty
มันเป็นหนูเบบีอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันก็สามารถยิงระเบิดแล้วก็วิ่ง
ชื่ออะไรนะ อะไรอะไรทัฟฟี่เหรอ
ทัฟฟี่
นี่บอกแมวเก่งครับแมวคนนี้มาดู
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เรามาจัดการแมวกันดีกว่า
เป็นทัฟฟี่ตัวจิ๋ว ส่งเงินหนูไปเที่ยว
The cat is on site.
มันต้องการอาหาร อ๋อ อาหารก็มีเค้ก
Come chase me if you dare.
เยี่ยม กินแล้วครับ แต่ไปได้เค้กไหม ไม่เห็นได้เค้กเลยอันได้เค้กสองก้อนละ
อย่างไร นี่เหรอ
จริงอะ แต่แมว
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าแมวเฮ้ยโดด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  อุ้ย แมวนี่มัน เจอแมวดำทุกทีเลย เฮ้ย
อุ้ย ตาเจแมวดำได้อุ้ยทำไมใครปิดประตูไม่ให้ออกไปเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปข้างบนก่อนว่าจะมีเค้กไหม ข้างบนมีเค้กไหม ข้างบนมีเค้กนี่
ฉากไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
เพราะบางทีฉากมันก็เปลี่ยนแปลงไป
ยังไง
ฉากใหญ่จะเล่นยาก มาเลยเปลี่ยนฉากให้
อืม ไม่ได้ ไม่ได้เค้ก
Move out and grab the cheese.
ไปละ
เมียมัน อันอัพสกิลระเบิดก่อน เข้าไป เดินกิ้งมา ตัวต้องไปหาชีสในกล่องหมา ดึง มา
ขึ้นไปข้างบนกันนะเดี๋ยวดูให้ข้างบนมีอะไร
แมวมันอยู่ข้างบนอุ้ยโดนกับดักหนูอีก โอ้ย
เฮ้ยข้างบนเจอนี่ไง
แมวมันอยู่ใกล้ๆวันอุ้ยแอนโดนตะบบ
ได้น้ำยาสีเขียวอ่ะ
นายน้ำยาสีเขียวอ่ะตาโดนจับอะครับ มันโดนจับ แล้วอะ แต่ล้มแล้ว
อยู่ห้องไหน
อันเกือบ จะโดนจับแล้ว
Oh, you're pretty good.
แต่ตอนนี้ล้มต้องคลานหนีแมวก่อน
อยู่ไหน
ห้องนี้ ต้องกินเค้กแบบ หมดพลัง อันที่แทน
โอ้ย
อันอยู่ห้องนี้แต่ อันหายล้มว่าอุ้ย
I'll teach you a lesson.
โดนแม่ป้าตี บอกก่อน นี่ห้องนี้มีแมว เดี๋ยวจัดการแมว ให้
A wedge of cheese has been pushed through.
อ่ะ อุ้ยอันโดนอ้ว ล้มแล้วครับ
กระดึบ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  กระดึบกระดึบกระดึบ
A wedge of cheese has been pushed through.
เราหมดแรงครับกระดึบกระดึบกระดึบ
อันโยนลูกก็ไปเผื่อโดนแมวไม่โดน
ห้อง ถอยก่อนนะ มีอะไรบ้างเอากินเค้กก่อนนะครับ
มีอะไรบ้างมีนม ดีจัง มีนม ก็หิว นี่อ่ะ ใครอยู่กับแมวอ่ะ เดี๋ยวอันไปจัดการให้เอง นั่นไงแมว นายอยู่ไหน แมว นายอยู่ไหนอ่ะ นายไงแมว อุ้ยอุ้ยเกือบโดนแมวอีก
เฮ้ย
อาจจะกดรักษาอยู่เนี่ย
หายแล้ว เฮ้ย ตกปุ๊บ
ตกอะไรอ่ะ
ตกบันไดเฉยไม่มีอะไร โดดไม่เก่งครับ
เอื้อ
อันนี้มันทำอะไรครับ
โอ้ย
แบกเหรียญทำอะไรได้ครับ
แบกเหรียญและโยนใส่แมวได้
เอาเหรอเอาโถ
A wedge of cheese has been pushed
แค่นั้น เอง
อ้าว
through.
เป็นกรรมแมวมันโผล่มาจากไหนเนี่ย
แมวมันล่องหนไง
เอาเหรอ
เชื่อแมวมันกิน ให้แมวกินยาล่องหนได้
โดนจับเลย
เอ้าป๊าป๊าโดนจับเหรอเดี๋ยวมาช่วยแต่ไอต้องกินยาก่อน
A mouse has been tied to a rocket.
ที่ช่วยพ่ออ่อนแอ
มันอยู่ห้องบนหลังคาน่ะข้างบน
ได้อาจารย์กินยาก่อน
โอ้ยมันโดนหยิบกระด้งตัวเอง
เฮ้ย มันกระโดดสูงอยู่นั่นแหละ มันไปช่วยไม่ได้
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับฉันจะหลุดแล้วครับ
A mouse has been rescued.
โดดหนีก่อนครับ
เดี๋ยวจะโยนระเบิดใส่แมว
โดดหนีก่อนครับ ฉันไปหาอุปกรณ์อะไรมาช่วยหน่อย
A mouse has been caught.
โอ้
บุ้มอาโยนระเบิดใส่แมว
ไปครับไปครับเจดีวะเจดีวะ
เดี๋ยว
เร็ว
เนี่ยมันใกล้จะมันหัวเลย
ฉันจะรอช่วยดันชีตนาย โอเคช่วยกัน
เนี่ยแมวมันใกล้ตายแล้วอ่ะ
มีใกล้ตายด้วยเหรอ
แมวมันใกล้ตายแล้วอ่ะ
หมดแรงเปล่าเดี๋ยว
มันใกล้จะหมดแรงแล้ว เนี่ยแมวมันใกล้หมดแรงนี่ไงหมดแรง
ไอ้น้ำยาเนี่ยมันใช้ไงครับ
A wedge of cheese can't push through.
มาเปิดตู้เย็นก่อนให้ทุกคนแข่งได้ เอื้อโดนยาง
ไหนอยู่ไหน
ขอบคุณมาก ขอบคุณตู้เย็นไอ้บอกว่า
ขอบคุณ ขอบคุณตู้เย็นที่ช่วยไว้
เพราะว่า ไอ้ขอบคุณตู้เย็นเพราะว่ามัน ปล่อย เพราะตู้เย็นมันปล่อยให้แมวมันหัว
ทำไงโยนเหรียญใส่มันยังไง
โยนเหรียญแค่คนเหรียญไงแบบนี้มันก็ล้มละ
อ๋อนี่ไงโถ ไอ้แมว
มันโดนหมาคุยยัง
There's a crack in the wall.
แค่ในวออยู่นั่นแต่มันต้องกินยาก่อน มีอะไรบ้าง กินให้หมดหรอก
เฮ้ยฉันเป็นแมวนี่แน่ ไอ้หนูไอ้แมว ไอ้แมวแมวไปไหน
เอาตัวใหญ่เหมือนกัน อันก็เป็นตัวใหญ่เหมือนกันนะ
นะ
อันเป็นตัวใหญ่เหมือนกัน
ตรงนี้แน่นี่แน่ ลงมา ลงมาลงมา
นี่
Get over here.
เอาเป็นตัวใหญ่
เอ้ยจุง
ตัวใหญ่คู่
จุงมาสิ มาสิ
เจ้า
แมวมาสิมาสิมา โอ้ยฉันจะกินน้ำยาไม่กำชี้แย่งน้ำยาฉันไป
มา เจ้า อุ้ยน้ำยาหมด
ฉันกินนม
โยนระเบิดตัวเองเอื้อ เอื้อล้มแล้วครับ
เฮ้ยหลบก่อน
อารมณ์แล้ว ช่วยด้วยล้มแล้วครับ อุ้ยขึ้นมาใหม่ได้ อันโยนระเบิดใส่แมวจะแมวมันหัว กินนมวุบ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  วุบวุบมาแล้วครับ
โอ้ยโดนน้ำแข็ง
ปุ้ม
เราทำยังไงดีให้มันระเบิดได้ครับ
เราก็ต้อง
โอ้โหน้ำยาอยู่ข้างบนครับ
โยนระเบิด คัฟฟี่อ่ะมันสามารถโยนระเบิดตัวเองได้
กระโดดก่อน เอาเฮ้ย
บ๊าบ้าโดน อะไร
น้ำแข็งเดี๋ยวตกมา
อุ้ยอาโยนระเบิดใส่แมว เว้ย พังแล้ว โอ้ อารมณ์อ่ะตอนนั้นอารมณ์มันขาดแล้วก็รีบเข้ารูเลยแล้วชนะ เก่งอ่ะ
อื้อหือป๊าป๊าได้คะแนนต่ำสุด
แต่บอกว่าก็ได้เป็นเอสนะดีใจไหม
<laughs> แค่เอสเดียว
ป๊าจะเล่นหลายรอบอ่ะ
<laughs> ไม่ ชนะหลายรอบแล้วเนี่ย อ่ะ
ตอนนี้เอาไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอ้ยขึ้นเลเวลแล้วเว้ย